สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตั้มเกษตรพอเพียง เกษตรมือใหม่นะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้สั่ง เมล็ดฟักทองยักษ์มานะครับ เมล็ดฟักทองยักษ์ ผมสั่งมาอยู่สิบเมล็ด ตกอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ก็ตกอยู่เมล็ดละสิบห้าบาท เมล็ดละสิบห้าบาทจะแพงไปไหมท่านผู้ชม นะจะแพงไปไหมครับ ก็เอามาทดลองดูท่านผู้ชม วันนี้จะมาแกะกล่องแล้วก็ จะมาทดลองเพาะในกระบะนี้เนาะเพาะในกระบะนี้ แล้วมันงอกมาแล้วจะลองไปปลูกดู นะผลมันจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวค่อยติดตามกันต่อไปนะครับท่านผู้ชม อันนี้เรามาแกะกันก่อน มันจะเป็น ฟักทองยักษ์หรือฟักทองแคะอะไรก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ เขาบอกตอนแกะกล่องก็ให้ถ่ายวีโอไว้เนาะ ก็ถ่ายไปแล้วตอนนี้ อ๋อในนี้ก็จะมี นี่ครับท่านผู้ชม สิบเมล็ด สิบเมล็ดนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทตกเมล็ดละสิบห้าบาทนะท่านผู้ชม สิบห้าบาทนะครับแพงไปไหมครับนี่ตกเมล็ดละสิบห้าบาท อันที่สองก็ มีคู่มือ <coughs> คู่มือการเตรียมนะเตรียมตัวปลูกฟักทองยักษ์ นะคู่มือการเตรียมปลูกฟักทองยักษ์ก็จะมี การบอกไว้ตรงนี้ ก็จะมีการปลูกอยู่สองห่วงนะครับขอแนะนำมาเนี่ย ในห่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมตอนนี้เดือน มกราคมนะก็โอเคอยู่ก็จะเพาะกล้าตอนนี้ แล้วก็ หลังฤดูทำนานะครับแต่ก็อยู่ในช่วง ปลายฝนต้นหนาวแล้วก็อีกห่วงหนึ่งก็ห่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคม ก็ปลูกกันอยู่สองห่วงนะครับสองห่วง ก็ลองมาทดลองปลูกดูนะครับส่วนรายละเอียดอื่นก็ยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องการเตรียมเนาะ ตอนนี้พูดถึงในเรื่องของการ เพาะกล้าก่อนเนาะเพาะกล้าก่อน เพาะเมล็ดก่อน นะครับก็ จะเพาะเมล็ดไว้ก่อนนะครับเพาะเมล็ดไว้ก่อน ก็เมล็ดละสิบห้าบาทก็ต้องทำให้ดีๆนิดนึง นะครับ ก็จะเพาะไว้ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ นะครับ เมล็ดละสิบห้าบาท เกิดมาเพิ่งเคยซื้อ ฟักทองบ้านเราก็ อย่างมากก็โลสิบบาทโลห้าบาทเนาะอันนี้ลองดู ทดลองดูครับไม่ลองไม่รู้เนาะ อ่ะ อันนี้ได้ประมาณนี้สิบหลุม เอาหายไปเมล็ดเนี่ยได้สักกี่หลุมเนี่ยอ๋อเดี๋ยวนี้หนึ่งเมล็ด เพราะว่ามันหายไปในอีกหนึ่ง เขาบอกให้มาสิบนะครับเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหลุมพอดี นะครับสิบหลุมพอดีก็สิบเมล็ด ก็จะเพาะแบบนี้ส่วน กระบะที่เหลือผมจะเอานี่ครับท่านผู้ชม เป็น มะระนะครับมะระขี้นกแต่เป็นมะระเม็ดใหญ่ลูกใหญ่ ก็จะเพาะ กล้ามะระขี้นกไว้ ก็จิ้มจิ้มไว้ครับเดี๋ยวติดขึ้นมาก็จะ เอาไปลงถุง นะมันงอกมาแล้วก็จะไปแยก ลงถุงเล็ก แล้วก็พร้อมที่จะไปปลูกต่อไป ไอ้ส่วนฟักทองนี่ก็เดี๋ยวก็มีพื้นที่แล้วครับเดี๋ยวก็เตรียมพื้นที่ปลูก รอให้มันงอกก่อนอันดับแรก อันดับแรกต้องงอกก่อน ท่านผู้ชมท่าน <laughs> ท่านผู้ชมท่านผู้ชมเคยเสี่ยงไหมครับเคยทดลองไหม ผมเคยสั่ง ข้าวโพดแคะมานะท่านผู้ชมข้าวโพดแคระข้าวโพดเคอะอะไรเนี่ย เอามาปลูกดู ปรากฏว่าเป็นข้าวโพดฝันฝักเล็ก ยาวๆเล็กๆไม่ได้แคะได้เคอะอะไรเลยนะครับ อ่านี่ก็ลองอีกครั้งหนึ่ง อ่า นี่เสร็จรดน้ำนะครับรดน้ำ อ่ารดน้ำไว้ก่อน อ้าวจะเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชม จะเอาตั้งทิ้งไว้ตรงนี้ก่อน ให้ดินมันเซ็ตตัวพรุ่งนี้เช้า จะรดน้ำอีกทีหนึ่งแล้วก็จะเอาหาที่ตั้งเอาไปตั้งไว้ที่ ร่มลำไรเนาะเอาไว้ที่ตั้งที่ร่มลำไรแล้วก็ รอมันงอก อันนู้นนะครับรอมันงอกดีแล้วผมจะ ย้ายลงถุงแล้วก็จะพาท่านผู้ชมมาดูอีกครั้งหนึ่ง นะย้ายลงถุง นะครับ ในเรื่องของการ ทำฟักทองนี่คงจะมีหลายคลิปอยู่ ขั้นตอนวันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาดูแล้วก็ ฟักทองเม็ดละสิบห้าบาทแล้วก็วิธีการเพาะ สำหรับดินเพาะนะครับท่านผู้ชมถ้าท่านท่านผู้ชมท่านใดสนใจ อยากจะทำดินเพาะเอง ผมก็มีคลิปให้ชมแล้วครับเดี๋ยวก็จะเอาลิงก์มาแปะไว้ใต้คลิปนี้ครับให้ท่านผู้ชมได้เปิดดูนะครับถ้าสนใจอยากจะทำดินเพาะนะครับดินเพาะ นะซึ่งมีคุณภาพเทียบเท่ากับพีทมอสที่เราไปซื้อมาจากร้านนะครับสำหรับคลิปนี้ เอาไว้เท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ